กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคนเด้อเนาะ พ่อพ่อกับบ่าวจันอีก คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ กะป้าพ่อพ่อกันตอนบ่ายๆแก่ๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะอบเอ้าป้าโตเอ่อไผกระปอมหยิบหยิบพี่น้องเอ้ย อ่าก็คือตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันพาพี่พาน้องมาพี่เด้ออยู่หมู่บ้านดงไพวันพี่น้องเอ้ยเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามาไกลได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันเนาะ อ่าเสียงเจ้วเจ้วอยู่ในรถผู้พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เนาะเสียงน้องเซอเพิ่นอ่ากับแม่น้องเซอเพิ่นมากันสาม อ่าพ่อลูกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <laughs> พามาหาพี่น้องเอ้ยพี่เนาะครอบครัวครอบครัวหนึ่ง จักซื้อเอื้อยเพิ่นซื้อสาวเพิ่นเนี่ยใดแหละเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยลืมเลยเนาะ อ่าพอดีมีทาง อ่าพี่ใจดีจากประเทศนอร์เวย์พี่น้องเอ้ยเพิ่นเบิ่งเพิ่นส้มแล้วก็ เพิ่นฝากการช่วยเหลือเข้ามาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พาลูกพาเต้ามาฮอดถึงบ้านเพิ่นอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะสัมภาษณ์ ครอบครัวเพิ่นนี่ก็รอบนึงแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าก็มื้อนี้เป็นรอบที่สองเนาะมาเบิ่งมาชมนํกันอีกว่าเป็นจังไดแล้วสภาพเฮือนซานเราเนาะพี่น้องเนาะมีการช่วยเหลือได้ส่ำใดแน่พี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปชมนํกันเนาะพี่น้องเนาะ
กินละหันดอก
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจันกะ มาฮอดหน้าเฮือนหน้าซาน เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมชื่อเพิ่น มารอบเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> จักชื่อในใดเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปถามชื่อเพิ่นใหม่อีกก่อน อันนี้แหละสภาพเฮือนซานบ้านซองเรากะ อ่ายังบ่มีการช่วยเหลือใดๆพี่น้องเอ้ยอ่ามองทะลุปูโป่งคือเก่าเนาะ อ่ายามรับยามนอนก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยดูก็หลายคนซ้ำว่าซั่น อ่าพี่พี่น้องเสียงแจ้วแจ้วอยู่ทางในพี่เนาะ ทางน้องเชอเพิ่นกับแม่น้องเชอเพิ่นได้มานำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สบายด
สีบายดีทุกจ้าอยู่ลูกเออ
สบายดีกันลูกสบายดีกัน จ้า
อ่าพาลูกพาเต้ามาไกลได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ต่างเมืองเลยมื้อนี้เนาะ
โดย ไกลดีเนาะแม่เชื่อบ่ได้เคยมาน้ำพองเชื่อไกลปานนี้เลยพี่น้องเอ้ย
อืม อ่ามามื้อแรก
มาดอก มาชุจ้ากัน
<laughs> พากันมาสามเป็นพ่อลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จ้า โดย
เออฮ้อนแดดเนาะ
แดดนั่งนั่งอยู่รถท่า
เหงาอยู่ อื มเออ บ่หน้าแรงเป่งๆน้องน้อง
<laughs>
น้องอันเซอเพิ่นก็เป็นพื้นพี่น้องเอ้ยพื้นพื้นฮ้อนเนาะ
โดย เฮ้พื้นฮ้อนในหัวเพิ่น
นี่ อยู่หน้านี่ อ่
เด้
เจ้าบ่
เต็มหัวเลยว่ะ
<laughs> อยากมานำพี่น้องเอ้ยให้หลายมื้อเลยเนาะมื้อนี้อดบ่ได้ก็เอามานำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออ
อยากมาน้ำพอบ่
อยากมานำพ่อ <laughs> เนาะลูกเนาะ
เลยค่ะ อยากลงเลยได้บัดนี้
บ่บ่ลงก็อย่าลูกบ่ลงก็อย่า
บ่ลงก็อย่าเด้อ
นั่งอยู่หั่นแล้วท่าเด้อ
แม่นี่ถามมา
เดี๋ยวพ่อเข้าไปถามครอบครัวนี่ซะก่อนเด้อ
โดยโดย
เอ
โดย
อพี่น้องเอ้ยอย่าดื้อเด้อบ้านเมืองเพิ่นเด้อนี่เนาะบ่แม่นบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออแม่ได้ย่าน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 
ว้าย่านเด้อ
ย่าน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 
<laughs> เอาเอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากมานำมื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มีข้าวหนึ่งกระสอบเนาะใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็ข้าวต้มขนมเนาะ อ่าเป็นทางพี่ใจดีจากประเทศนอร์เวย์อ่าแล้วก็เดี๋ยวว่าจันสิอ่านชื่อพ่อกับแม่เพิ่นให้ อ่าพี่ ให้อันครอบครัวนี้ขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเข้าไปทักทายเบิ่งซะก่อน ป๊าบโตอยู่ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย อ่างิ้วกกงิ้วก็ยังบ่ได้เก็บอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ห่าวเบิดเลย อ่าสิ่งใดนี่ก็ มันแตกกระจ้างกระจายนี่ซ้ำสิจูดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เพิ่นบ่มีคนซื้อบ่อันนี้เนาะ เอ่อพี่น้องเอ้ย โอ้นั่งทูสมอยอยู่เทิงๆพี่พี่น้องเอ้ยทั้งนี้เนาะ อ่าขึ้นเฮือนนี่เด้อ <laughs> โอ้สบายดี โอ้ยคือหูคือเสียงเท่เด้โอ้นี่เนาะ จังพ่อจังว่าอยากได้หลายคนแล้วอันนี้นั่งขมุกของมักอยู่ บ่ <laughs> อ่าถูจ้าเนาะสบายดีลงละ สบายดีสบายดีมั้งครับ สบายดีสบายดีผู้นี้ลูกกกบ่
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองให้สผู้อันผู้ที่หนึ่งเด้
ไปโรงเรียน
อืมผู้ชายคือผู้หญิงผู้น่ะ
ผู้ชาย
โอ้ผู้ชายเนาะผู้นั้นเนาะ เออผู้ชายสามผู้หญิงสองเนาะ
โดย
ป้าลูกห้าคนผู้ใดใส่พี่น้องเลย
ผู้น้องนี่บ่มีเกิบแล้วบ่กล้าลง
หมูมีเกิบ
โดย
ผู้นี้บ่
โดย
เพิ่นยังเรียนอยู่ปอใดแต่เก่า
ยังอยู่ปหนึ่งอยู่
บ่น้องละ หมูมีเกิบบ่เจ้านะ หมูมีเกิบหมูมีเกิบแล้วบ่กล้าลงเรียน
หาเจือลูก
บ่ เออนั่งดีๆนะนั่งปีนหน้ามาพี่แหละเออนั่งแต่หมอบเจือเด้อ อืม เดี๋ยวอยากได้เกิบบ่อยากได้บ่เกิบ โอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> ผู้นี้ก็ดูคือกันเนาะ
โดย
อ้าหัวปีท้ายปีได้สะอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่พาลูกกินข้าวกับไปสั่งมื้อนี้
ยังบ่มีหยังไปขุดแมงขนุนกินนี่
อืมคุณแม่ขนุน
โดย
แม่ขนุนใหญ่นี่บ่
โดย
อ่าได้อยู่บ่
ได้สองสามโตหากระไป
ในช่วง <laughs> มันได้สิพอกินเสร็จลูกก็หลายคนซ้ำบาดนี้พี่น้องเนาะอันอันเฮาลืมชื่อเจ้าชื่อนี่ใดก็
ชื่อโต๊ะ
ชื่อสาวต้อเนาะอ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่เห็นผัวคือเก่ามามื้อนี้กะ
ผัวไปรับจ้างเสียหญ้าสวนมัน
เอออยู่พุ่นประจำเนาะ
โดย
บ่ได้อันอยู่เฮือนอยู่ซ่านดอกพี่น้องเอ้ยค่ำพุ่นเลยมาเนาะ
โดย
โอ้ บ่คำว่าหาอาบน้ำแน่บ่มุมเมา โอ้เข้าโรงเรียนแต่ผู้เดียวบ่อันลูก
เข้าสองคน
กับผู้นี้บ่
โดย
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปบ่มีเกิบ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเอ่อผู้นั้นยังบ่ได้มาเนาะ
ยัง
สิแม่นยังบ่ทันเลิกเรียนพี่น้องเอ้ยเออโดยโดยโดย <laughs> บ่มีแนวกินว่าซั่นเนาะมาพบมาพ้ออีกคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสำหรับครอบครัวของสาวต้อเนาะอายุจักปีก่อนน่ะมื้อน่ะ
เศร้าเก้าปี
สาวเก้าเนาะถือเอิ้นว่าเอิ้นสาวแล้วกันพี่น้องเอ้ยเป็นน้องบ่จันปีหนึงเนาะ <laughs> เออเป็นน้องว่าจันปีหนึ่งลูกหลายเนาะลูกว่าจันผู้เดียวพี่น้องไอ้ห้องอยู่ในรถว้ายว้ายอยู่ว่า <laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ยอืมคือมื้อนี้เนาะอันสาวเด้อพอดีมาเยี่ยมมายามอีกรอบหนึงเนาะบ้านลงไพวันเนาะ
โดย
แม่นบ่นี่เออซื้อบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ้านลงไพวันหน่วยที่ศูนย์สามเด็กเฮือนที่สามสี่เนาะ อันนี้โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นติดอันสติกเกอร์ว่าเตียงทอง <laughs> บอกให้ติดนี่น้องหล่าบ่
ขน้อยติด
เอ อทางเอื้อยเองทางสาวเองพี่น้องเอ้ยติดเนาะเอ่อติดไว้เนาะเพื่อความสวยงามเนาะ
โดย
กินนี่ได้กินเบิดแล้วบ่กระป๋องมัน
โดยเบิดแล้ว
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าลูกหลายคนเนาะบ่
โดย
มันก็เอ้ย
บ่อยาก
<laughs> บ่อยนาง
บ่เตียงเลยติดไว้
อืมโดยพี่น้องเอ้ยอ่าติดอันสติกเกอร์บ่เตียงทองเอ้ไว้เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยถ้ามีเฮือนใหม่ยังสิอันติดใส่บ่เว้าแล้วอันนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยว <laughs> ขับมาก็นอนพากันนอนนี่ดีบ่
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเออฟืนไฟกับบ่มีเนาะอันนี้เนาะ
โดย
ใต้ยังใส่กลางคืนมา
ไต้โคม
ใต้โคม
โดย
อาศัยไฟเฮือนหมู่พระได้แง่มาเนาะ
โดย
กลางค่ำกลางคืนเออพากันนอนเลี้ยงเสลาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อขออนุญาตถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกแน่พี่น้องเอ้ยพี่อ่าเดี๋ยวจังปางอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเนาะเก็บขึ้นไว้เทิงพูดพี่น้องเอ้ยเสื้อมอนอ่ามีม่งเดือดางเดียวอันนี้เนาะ
โดย
โอ้มันก็หุ่มกันอยู่บ่อันนี้เวลานอน
บ่ฮู้
<laughs> ให้ลูกได้นอนเนาะ
โดย
ใครอยู่ดอกยามนี่มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยเอ่อฮ้อนได้ยุงหลายเนาะ
ยุงหลายอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำเพนน้ำพาเพิ่นก็มีแต่เบอร์จักเบอร์ไผเบอร์ยา
เบอร์เวียด ติดหนี้เวียด
อืมตินี่เวียด
โดย
เอ้าไปเซ็นไปยังเพิ่น
เช่นผ้าห่มได้สามสี่ปีละ
ว้าโตพี่น้องเอ้ยเท่าไดอันนั้นเป็นติดหนี้เพิ่นน่ะ
พันหนึ่ง
พันบาทนี่บ่
โดย
ว้าโตติดหนี้เวียด <laughs> จักปีแล้วก็
ได้สามสี่ปีละ
โอ้เพิ่นบ่ให้บ่เพิ่นบ่มาทวงมายึดมาหยังบ่อันนี้เนาะ
เพิ่นก็มาถามอยู่เพราะเพิ่นว่ายังบ่มี
มีแต่ว่าบอกบอกเพิ่นว่าบ่มีเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ว่าจังใดบ่
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใด
อื อตัวยอมรับได้สิพี่น้องไอ้น้ำใจไอ้เวียดเฮาเนาะ มาเหล่ามาอันซื้ออันผ้าผ้ายังก็จะซื้อฮะ
ผ้าห่มน้อยผ้าห่มบางๆนั่นแหละ
เออพันบาทเนาะ
สาดเลย
สามสี่ปีเลยพี่น้องเอ้ยเป็นหนี้เพิ่น โอ้ย <laughs> ระวังเด้อเพิ่นสิมาเอาน้องน้อยมื้อเลี้ยงเนาะ บ่ เออไปบ่อยู่นำพ่อเวียด ฮะ
อย่าดื้อนั่งเจือ
<laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ติดหนี้เพิ่นมา สองสาม ปีแล้ว
โดย
สามสี่ ปีแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินใช้เพิ่นเนาะ หาเงินมาได้ก็พอได้ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
โดย
เป็นนี่ได้สักข้าวน้ำซ้ำปลากินเบิดยังอยู่บ่
บ่มีเมื่อวานนี่ไปขอนำแม่อยู่ไร่อ้อยอยู่
อืมไปขอแวงน้ำเพิ่น
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ย ถามอีหลีรอพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวนี่หนึ่งมื้อจะขวดหลายคนแบบนี้
มือมือละหวด
หนึ่งเช้าแล้วแรงบ่
โดย
อ๋อเขาก็หวดหวดไปหวดใหญ่หวดเต็มเลยเนาะ
โดยได้หวดหวด
เออนี่พี่น้องเอ้ย บอนพึ่งหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำคักแน่อีหลีอันนี้เนาะ โอ้ <laughs> น้องน้อยเพิ่นนี่แหละเนาะกำลังเจริญอาหารได้พี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ กำลังกินเนาะ เอ่อพ่อแม่นี่ก็คือสิบ่ปานใดหรอกเนาะ
โดย
พ่อแม่นี่อดมื้อกินมื้อก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม โดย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  เอ่อเดี๋ยวขอถามชื่อขึ้นอีกแน่แต่ละคน อีหล่าชื่อนี่แหละเจ้า แสงสว่าง
โดยแล้ว
อืมชื่อนางแสงสว่างจักปีก็
แปดปี
อืมผู้นี้เด้ชื่ออะไรหมักลุกนี่
เพิ่นนะลูกเท้าแจ่มใส
ผู้พี่น้องไอ้ชื่อแต่ละลูกแต่ละคนแสงสว่างแจ่มใส
ชัยชนะ
ไสสนะ
เลยอันนี้เท้ากี่น้อย
กี่น้อยเห็นนะผู้ไปโรงเรียนเด้
เท้าภูผา
โอ้พี่น้องไอ้ชื่อแต่ละคนอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าผู้นะ <laughs> เฮ้ยเด้อพี่น้องไอ้เป็นคนผู้ผู้ดีเด้อน้องหล่าเด้อ
โดยแล้ว
เสื้อพังพ่อแม่ เนาะใหญ่ไวๆใหญ่ไวมาได้หาเวียกหางานซอยแม่เด้อ เอ้อผู้นี้พี่น้องเอ้ย ใหญ่มาอยากเป็นหยังเจ้า บ่บ่น้องละ ใหญ่มาบัดใหญ่มาอยากเป็นหยัง
จักสิเป็นหยังใหญ่มาเป็นแพทย์บ่ฮะ บ่เป็นแพทย์
จะเป็นหยังซะ
หมอจุบเจือ
พอจะเจีย เป็นคนละละ เอ้าบ่อยากเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นเจ้าเป็นนายบ่ เออเดี๋ยวอยากเป็นคนละล่าว่าซั่นเนาะ <laughs> เป็นคนละล่าก็คอยเป็นคนดีเนาะล่ะเนาะ เออเพราะว่าพ่อแม่หาเวียกหางานเด้อ อ่าใหญ่ไวๆมาเอาผัวมาเลี้ยงแม่ <laughs> ผัวขั้นไหลเกี้ยงพอแล้วนี่พี่น้องไงเนาะลูกหลายคนครับ โดยโดย เอาจากข้าวน้ำซ้ำปลาเบิดเนาะโลเท่าใดอยู่บ้านเจ้าเพิ่นซื้อ
โลสิบสาม
อ้าโตพี่น้องเอ้ยซื้อมื้อละมื้อจักโลอันนี้มาให้ลูกกิน
มือละสองโล
อืม ว่าง่ายๆนี่เงินห้าสิบพันนะเนาะจังสิได้กลุ่มแดงนี่เนาะ
โดย
ห้าสิบพันกับหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเอ้ย อ่าหนักเลยเนาะอยากเห็นหน้าผู้เป็นผัวแล้วอยู่พี่น้องเลยทรงสี เอ่อผอม <laughs> ทรงสีผอมจ้อยหรือว่านักงานเนาะผู้เป็นพ่อเพิ่นนี่พี่น้องเลยโอ้ยเออสู้ด้วยคนเดียวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เอ่อเอาบ่เป็นหยังมื้อนี้เนาะบ่จันมี ข้าวกระสอบใหญ่ๆเอามาให้เด้อ เอามาให้หนึ่งกินเนาะ เคยได้อยู่บ่ข้าวเป็นกระสอบใหญ่นี่
เคยได้เทื่อเดียวนำบ่เตียงบ่เตียงมาส่ง
โอ้บ่เตียงเอามาให้บ่
โดย
กินจักมื้อกระสอบหนึ่งนี่
เดือนปลาย
อืมก็ประหยัดอยู่ซะอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับลูกหลายคนนี่ เอ่อปกตินี่บ่ฮอดเด้เนาะ <laughs> ก็ใช้เป็นประโยชน์ที่สุดเลยเนาะ
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้เนาะมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเจ้า จากช่องของ ไผก็เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเคยเห็นหลายคนเนาะมาสัมภาษณ์เนาะ
โดย
อืมเขาว่าแซนมาอยู่บ่
บ่เห็นบ่
บ่เห็นเนาะ อ่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมแต่คิดอีตนสงสารน้องน้อยเพิ่นว่าซั่นเนาะอยากซอยเป็นข้าวเป็นน้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าจันก็ซื้อเป็นกระสอบใหญ่ๆดอนมาให้เด้อเนาะเอาไว้กินเด้อคำเด้อ <laughs> เดี๋ยวเราเอาไปแบกเอามาให้ก่อนเด้อซะเด้อ เนาะเออโดยโดยโดยถ่าแป๊บหนึงเด้อกินอยู่บ่ขนม
โดยโดย กินอยู่
กินอยู่ กินไก่หู้เด้ออย่าอย่าญาติกันเด้อ เออกินค่อยปั่นกันเด้อเดี๋ยวเราเอามาให้เนาะ โอเคโอเคแป๊บเดียวพี่น้องกันสักครู่เนาะ อ๊บ อ้อ พี่น้องเลย รถเข้าไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแป๊บหนึ่งเด้อลูกหลานเด้ออยู่อยู่ถ่าเด้อ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า อ่าโอเค อ้าวโอเคเอาขึ้นมาแล้วพี่น้องเลยเนาะ นี่ นมเล็กแต่ซอยกล่องใหญ่ๆอ้าวเนาะอ่าปั่นกันกินเด้อ ปั่นกันคนละกล่องเด้อ <laughs> อ่า โอ้หอบพี่น้องเลยเบรกเข้ามาสำนี่กัน <laughs> มันฮ้อนเนาะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเลย เออเป็น เล็กแต่ซอยกล่องใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่ขนมเด้อ นี่อ่าหนมมือเอากัน
ถูอาลูก
เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเอาให้อีกนะ
ถูอาลูก
อืม เคยกินอยู่บ่อันนี้เคยกินบ่ เคยกินอ้าวอ้าวปั่นกันกินเด้อ มีพร้อมเนาะ
ถูเอา
อืม เออ นั่งนั่งกินเด้ออย่าปากเด้อ
เดี๋ยวลูก
อืม เดี๋ยวนี่อ่ะ ปั่นกันคนละจอกเด้อ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเลย อ่าเต้าโอ้ พากันหุ่มยุบยบพี่น้องเลยเนาะ อืม อืมกินกินกิน <laughs> เอ้ย นี่ อ่าฮ้อนเนาะมื้อนี้ ฮ้อนคักพี่น้องเลย อืม <laughs> พากันสั่นวืนๆใส่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องน้อยเพิ่นก็โดนๆได้กินเทื่อเนาะเอ้อเนาะสาวเนาะ
โดย
อืม เด้อมีอยู่บ่ร้านค้าร้านขายอยู่พี่
มีอยู่
มีเนาะ มีก็เฮ็ดได้บ่มีเงินซื้อเนาะ
โดย
อืม โอ้ แซ่บบ่อีหล่ะ แซ่บบ่
โดยนางลูก
อ่าหาบ่วงที่ตักเอามือจกแล้วบ่ <laughs> บ่ทั้งละ โอ้ มาหำเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนี้ เออ กินแบบแซ่บแบบนัว อ่ะวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเมเพิ่นพังทางนี้บัดนี้เนาะอ่าเดี๋ยวสิให้ขอบบุญขอบคุณทางเจ้าของ เงินที่เพิ่นผากมาให้บ่จันซื้อข้าวเนาะข้าวต้มขนมในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ้าวเนาะอ้าวแล้วก็ อ่าบ่จันสิเอาเงินไว้ให้ พอได้ซื้อในอยู่ในกินให้ลูกเด้อ
โดย
เนาะบ่จันก็บ่มีหยังมาฝากมีแต่ข้าวกับขนมพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เงินส่วนที่เหลือก็ หนึ่งแสนกีบเด้อเอ้ยเด้อเด้อสาวเด้ออ่ะเนาะสองร้อยบาท
โดยขอบใจหลายๆเด้
เดี๋ยวเอาเก็บไว้ซื้อแนวแซ่บๆมาให้ลูกกินมื้อแลงเนาะ <laughs> เพิ่นขายหยังในบ้านนี่
อ โดย บ่มีหยังมีแต่ขนม
ขนมไข่เนาะ
โดย
เออไข่พี่น้องเลย โอ้รู้สึกว่ามีปลากระป๋องบ่เตียงอยู่ เนาะเดี๋ยวเอามาให้ก่อนเด้อ
โดย
<laughs> พอได้กินมื้อแลงเนาะอืม อ่ะโอเคเนาะ อ่าบ่จัดติดปลากระป๋องไว้ในรถห้ากระป๋องพอดี
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
อ่ะเอาไว้กินมื้อแลงเนาะ เออกระป๋องว่าเตียงทองคือเก่าพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
แซ่บพี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวฮ้อนๆมา เคะให้น้องน้อยกินเนาะ อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะเอา โอเควันนี้พี่น้องเอ้ยสมมาภาควร อ่าเดี๋ยวบัดจันสิอ่านชื่อ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้พังเด้อบัดนี้เด้อเนาะสำหรับ ข้าว หนึ่งกระสอบเนาะ ข้าวต้มข้าวนมพี่น้องเอ้ยแล้วก็เงินจำนวนนี้เนาะ เป็น ของ อ่าแม่ก็พ่อใจดีอยู่ฝั่งต่างประเทศผู้ใดเนาะชื่อเพิ่นพ่อสมภพพี่น้องเอ้ย และแม่ ถนอมศรี เพ็งแจมศรีว่าซั่นเนาะ อ่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละอ่าแล้วก็พี่ใจดีจากประเทศนอร์เวย์เนาะ อ่าเพิ่นฝากข้าวสารหนึ่งกระสอบมาให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยตั้งมุกตั้งใจแล้วก็ เว้าหยังกับเพิ่นเนาะเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เด้ตอนนี้พี่น้องเอ้ย
โด
<laughs> โดย
ยข้าน้อยก็ขอบใจหลายๆเด้อที่เพิ่นเมตตาสงสารข้าน้อย ฝากเครื่องฝากข้าวฝากของไว้ข้าน้อยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย โดย
ขอให้เพิ่นได้รับผลบุญร้อยเท่าพันเท่าเด้อเพิ่นให้มาส่ำใดก็ขอให้เพิ่นได้รับร้อยเท่าพันเท่า
โดย
ข้าน้อยก็ขอบใจนำเพิ่นหลายๆสาธุ
อ่า โดยดีมกดีใจได้ข้าวกินกระสอบใหญ่เลยมื้อนี้เนาะอยู่ได้ฮอดอยู่เดือนหนึงเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยว่าจันกะผู้ละขึ้นมาแต่เซโนผู้ต่างเมืองเลยพี่น้องเอ้ยแกมาให้เลยมื้อนี้เนาะ อ่าเตอ แซ่บบ่บ่หำแซ่บเนาะ อ่าโตโดยคำแซ่บได้ขาดยากอีกนั่นเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อเดี๋ยวอ้ายสิมาหาใหม่เด้อ
โดยทำมาลูก
<laughs> โดยเด้อพระชื่อเออเนาะเฮ้ยเออโดยโดยโดยเอาโอเคซะเนาะพาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าซะเด้อเดี๋ยวว่าจันทร์ก็สิขอลาก่อน
โดยจังไดก็ ขอบใจน้ำอ้ายหลายๆเด้อ
เด้ อ <laughs> มื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่ถ้ามีโอกาสเด้อเนาะ
โดย
เออสู้ๆสู้ๆเนาะ อืมสู้ๆพี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวปันก็กินปันก็กินเมื่อป้าเด้อเด้อบัดนี้เด้อมาบ๊ายบายอยู่บ๊ายบายอยู่ อืมบ๊ายบายเออ
โดยสบายดีเด้อ
<laughs> อ่ะกะโอเคพี่น้องเอ้ยกะเรียบร้อยเนาะมาฮอด เฮือนฮอดซานส่งถึงที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กะเป็นครอบครัวของ อ่าสาวต้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะลูกห้าคน อ่าสภาพเฮือนซานก็ตามที่เห็นเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นผัวผู้เดียว พี่น้องเอ้ยเนาะทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว อ่าก็มากับบ่พบบ่พ่อ อ่าผู้เป็นผัวจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเราบ่ค่อยอยู่เฮือนเนาะ อ่าหวังว่าจักมื้อ อ่าสิได้เบิ่งได้ชมได้เห็นพี่น้องเอ้ย อ่ากะหลายคนเชื่อว่าเนาะ หลายคนหลายคนก็อยากเบิ่งอยากชมอยากเห็นผู้เป็นผัวพี่น้องเอ้ยอ้าเด้อเนาะก็ถือว่าหนักหน่วงพี่น้องเอ้ยสภาพเฮือนซานเนาะ เอากะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะว่าจันต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะทางพี่ใจดีจากประเทศนอร์เวย์พี่น้องเอ้ย อ่าทางพ่อสมภพเนาะ เนาะแล้วก็แม่ถนอมศรีมาสันพี่น้องเอ้ยเพ่งแจ่มศรีเนาะ เอาจังใดก็ขอให้ อ่าทั้งสองท่านเนาะจงอยู่ดีมีแฮง จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจเนาะเพียงเนาะให้มาสำใด ก็ขอให้ไหลขึ้นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับมื้อนี้เนาะบาจันกสิขอล่ำลา พ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่ กับบ่าวจันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวจันพร้อมด้วยลูกกับเมียพี่น้องเอ้ยมานำกันสามคน ล่ำลาไปก่อนพี่น้อง เปลี่ยนเสื้อเพิ่นบ่
เปลี่ยนสุดให้
อ๋อเด้อ
อ่ะสบายดีนะลูกสบายดีกันพี่น้องจ้ากันจ้า
ถือจ้าอยู่ลูกอะ จ้าเพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เอ่อพาลูกพาเต้าไปหา
โดย
กินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยฮ้อนแฮงเนาะ
บ๊ายบายป้าลุงนี่
บ๊ายบายอยู่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> โอ้ย
อุ้ย <laughs> ถมนม
บ่โอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปแล้วเนาะสบายดีเด้อ